ดีค่ะน้องๆ วันนี้ก็อยู่กับพี่นะคะ วันนี้พี่จะมาจะมาจะมารีวิวของ ส่วนพี่ก็จะเป็นประมาณนี้แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร นี่คืออะไรไม่รู้ นี่ นี่คือสวนพี่นะ อาจจะรกนิดนึงนะคะ เพราะว่าปลูกเยอะมาก ชอบปลูกค่ะเวลาได้ของอะไรที่มันแพงๆ ที่มันหายากๆ มันจะตื่นเต้นมากเลยค่ะ เช่น เช่นอะไรเดอร์สตรอเบอรี่ถ้า ถ้าเรา ถ้า อ่า ถ้าพี่ได้อะ พี่ก็ตื่นเต้นนะคะ เฮ้ยต้นนี้มีของค่ะที่เตีย เราไปดูก่อนนะคะ อยากให้ต้นถั่วมาขยายมากเลย ถ้าขยายจะได้ไปหาพี่ยักษ์ ท้องฟ้าแจ่มใสมาก ใครชื่อแจ่มใสถ้า ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าใครชื่อแจ่มใส เยอะมากมาก อืม พี่กำลังหาสัตว์ที่ สัตว์ของพี่ ก็ สัตว์ของพี่ที่อายุห้าสิบ เดี๋ยวพี่ให้อาหารมันกินก่อน พี่จะได้เอาไปใส่เครื่องตรงใกล้ๆ เอ่อ เอ็กช็อป นี่ ครบยังนะเนี่ย พาคอน ฮึบ ไม่พอก็เอาโคโคนัทไปอีก โอ้โห เยอะแล้วนะเนี่ย ต้น ต้นเนี้ย คือแบบ หายากอยู่นะเนี่ย ต้นพาคอนเนี่ย พาโคน อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกหรอกค่ะ โอ้ เหมือนมันจะไม่พออ่ะ เฮ้ย สองโทษ อุ้ยชื่อเจสซี่ เอากินกรีนรูทไปก่อน <gasps> ฮะ คือ โอ้ my god อืม โอ้ไม่ ต้องให้อาหารเขาหน่อย ไหนๆก็ใกล้จะแบบ ใกล้จะอายุประมาณห้าสิบแล้วอะ มันก็ต้องให้อาหารจะได้ไปเซ็ตเครื่องนะ แล้วคือกว่าจะปีนต้นไม้ได้นี่คือลำบากมาก ต้องกระโดดโดดเดี๋ยวบางทีก็ตก เดี๋ยวบางทีก็ร่วง เดี๋ยวบางทีก็ก็ ก็มองไม่เห็นทาง อืม อุ้ย ไป ไม่เจอพายคอเลย อ้าว ให้ผิดตัวซะงั้น อ้าว เฮ้ย เต็มแล้ว งั้นลองให้เห็ดอันนี้ให้ดูชอบ ผมก็ได้ อยู่ไหนเนี่ย อุ้ยเต็มเลย ทุกคนเราไปดู gear shop กัน อ้าว พูดถึงปุ๊บมาปั๊บเลย เออซีช็อปมาก่อนอะ มาก่อนนะ อดเลย อดไปเลย ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ วาชิบัมบัมมัจิบัมบัมเมก อืม Happy birthday to you อันนี้ร้องเพลงเฉยๆนะคะ ไม่ได้ด่าใคร Happy birthday to you Nobody like you You look like a monkey Go back to the zoo ไม่ได้ด่าใครนะคะ อันนี้ร้องเพลงเฉยๆ คือมันไม่มีผลอะไรเลยหรอที่มันขายแพงๆ ฮึม อย่าง อุ๊ย ดิสโก้ปี มาดูกันว่าเขาขายอะไร ถ้าใครรู้ว่านี้มันเอาไว้ทำอะไรนะคะ ก็พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะคะ เรามาซื้ออันนี้กันนะคะ เราซื้อก่อน ทำไม ทำไมยังไม่มีขึ้นเลย อืม นี่มันไม่มีเลยทุกคน Is Lady Taco ทุกคนเราอยากดูข้างใต้มากเลยว่ามันเป็นยังไง <laughs> ถามว่าถามว่าวางเก้าอี้ทำไมก็เฮ้ยเตรียมไงไง ถามว่าจะวางเก้าอี้ทำไมก็ดูนี่นะคะ ถ้าใครรู้อยู่แล้วก็ค่ะ ไม่เป็นไรหรอก เนี่ย ที่ต้องการทำแบบ นี่นี่ พี่อยากรู้ส่วนตัวเอง อู้ว้าว หุยถ้าใครอยากลองทำตามก็ลองไปทำตามดูได้นะคะ อู้ว้าว น้องแพนเค้กหาตังค์มาให้แพนเค้ก น่ารักมาก ถ้าที่มีแพนเค้กก็วางได้นะ เอฟ ซี อยู่ไหนจ๊ะผู้ติดตามอยู่ไหนจ๊ะ ขอหน่อยพิมพ์มาหน่อยว่าใครคือ เอฟ ซี ใครคือผู้ติดตามของพี่ เรียกว่าตัวเองแทนพี่นะคะ ใครที่เป็น เอฟ ซี พี่ติดตามพี่ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตาม มีอะไร อุ้ยมีรถ ไม่แพงเท่าไหร่เลย วันนี้เรามาขับรถกันเถอะ เน้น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  เน้นเน้นเน้น มันนั่งได้ไหม นั่งหุยนั่งได้ แต่น่าเสียดายที่ขับได้แต่ถ่ายรูปไว้ อืม พี่ได้หุ่นยนต์นี้มาจากอัปเดตนะคะ ถ้าใครอยากรู้ หิวจังเลย หิวจังเลย มีเค้กกับน้ำมะนาวว้าวว้าว ไหนหน้าร้านไหนไหนนะ หน้าร้านอะ ช่างมันเถอะ งำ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  อร่อยมากเลย เอ๊ะเปิดยิ่งบัตรทำไมมันยาวงอกไวขนาดนี้ เดี๋ยวเก็บก่อน มันมันขวางทาง โอ้ยแม่กอด ตึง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 อุ้ยอันนี้มันใหญ่มาก ตึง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  ตึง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 อุ้ย ใหญ่เวอร์ เดี๋ยวถามราคาก่อน อันตั้งใหญ่แต่ขายได้แค่นี้ โอ้ยไม่ก็จะระเบิด แต่อันนี้แค่ขายรวมนะเลยได้ตังค์เยอะ งั้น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  เอ้ยกดผิด ไม่อยากให้เห็นหน้าเท่าไหร่แฮะ อือหือ อือหือ น้องๆว่าพี่ควรเก็บอันนี้ไหมคะ เนี่ยช็อกเก็ตอ่าอันนี้ไม่ไม่รู้ เคลฮันนี่ ฟอร์เซน คาทอเฮช แต่ถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่พี่อยากเก็บมากเลยนี่พี่ขอเก็บเลยนะ อู้ my god สลายหายไปเป็นผง ใหญ่มาก เท่าไหร่ล่ะคะ อู้ ก็จริงนี่มันก็บอกตั้งนานละ ทุกคนทุกคน ดูพี่หน่อยนะ ถ้าไม่ดู ถ้าไม่ดูก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ขอให้คนดูเยอะๆก็พอ มันจะมี quest ไม่ใช่เหรอ โอ้ย มาแล้วว่ากี่ครั้ง เล่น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  ชืบชืบ ฮะ ฮะ คือเราตัวใหญ่แค่นี้หรือ หือ เราก็ตัวใหญ่ไม่ใช่หรือ ฮะ อ๋อ แล้วตัวคนล่ะ แปลก ฮะ เราไม่ใช่ไดโนเสาร์ แต่เราจะเป็น ไดโนเสาร์ได้ไง ชีชีชี นี่ตามเงาเลย เป็นไดโนเสาร์ ฉันไม่ใช่ไดโนเสาร์แต่ฉันกลายร่างเป็นไดโนเสาร์ได้ยังไงไม่รู้ ร่างกายไดโนเสาร์เรากำลังเดินอยู่ อ่ากลายร่างเหมือนเดิมอะ อันนี้หาง อันนี้หัว โอเค ชืบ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  เราก็ลองกลายร่างเป็นไดโนเสาร์ดีกว่า เย่ อืมไดโนเสาร์ตัวนี้เหมือนเพื่อนให้นะคะ แหวะแหวะแหวะ นี่เราเถิดนะสนามให้ดูหน้าหรอก ตึ้งตึ้งตึ้ง ตึ้ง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  ชิบ เดี๋ยว หันตรงตรง ละบู อุ้ยใหม่ก็ อู้ โอ้อีแม่ใครทำของตกเนี่ย โอ้ยแม่ เอาตรงนี้ เว้ยมาเร็วมาเร็ว บายบาย บายบาย อี